วันนี้นะครับอยู่กับผมวีรพงษ์พุ่มการนะครับเราเดินทางมาที่จังหวัด บุรีรัมย์นะครับสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสนามที่ได้มาตรฐานระดับโลกเลยทีเดียวสามารถจะแข่งขันรถฟอร์มูล่าวันสามารถแข่งขัน MOTO GP ได้นะครับทั้งรถยนต์ทางเรียบทั้งมอเตอร์ไซค์ทางเรียบแล้วก็งานนี้นะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเราวันนี้นะครับเป็นวันสร้างประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของเมืองไทยนะครับที่เราหยุดไปสองปีเมื่อเจอโควิดนะครับตอนนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คนให้ความสนใจกับงาน MOTO GP เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศวันก่อนการแข่งขันเขาเรียกว่าวันศุกร์ดิบแล้วกันนะครับก็ไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศของ pit walk เนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็ในแต่ละทีมเนี่ยเตรียมความพร้อมอย่างไรอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ดูจากนะครับบรรยากาศนะครับก็จะมีทั้งผู้จัดนักข่าวนะครับก็มีนักแข่งมีผู้ชมมีพริตตี้มีทุกอย่างนะครับที่แบบว่าเข้ามารวมกันในงานนี้นะครับ
อ่าวันนี้อยู่บรรยากาศ pit lane นะครับ pit walk pit walk อ่าจะมีสาวๆจะมีแบบมีมีมีตามอ่าอยู่ใน
นี่เราต้อง หันมาดูนี้เพราะว่าข้างหลังเนี่ยจะเป็น
pit อยู่ในอยู่ใน pit ก็หมดนะครับ pit
ใช่
นักแข่งตอนนี้คือหยุด
นะครับ
หยุดซ้อมหยุดแข่งก็จะให้จะให้ทุกคนอ่าให้บางเข้ามาเดินทัวร์นะครับ มาเดินชม
ครับ บรรยากาศข้างหลังของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็น
ครับ
cockpit นะครับสำหรับที่รถจะเข้ามา
cockpit ครับ
service ต่างๆนานาก่อนที่จะ
อ่าของของแต่ละทีมแข่งที่จะก่อนลงสนามแล้วซ้อมเปลี่ยนยางหรืออะไรทั้งหมดครับ
ใช่
เตรียมทีม
ครับผมนะครับก็ก็ถือว่าเป็นงานยิ่งใหญ่มากๆนะครับเดี๋ยว
ครับ ทีม ครับที่หาหา
พูดถึงพูดถึงเนี่ยเราตอนนี้เนี่ยเราเดินมาอยู่กลางๆแล้วนะครับก็จะเห็นว่าบรรยากาศนี่เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างบนปุ๊บ
อ่าใช่ครับ อ่า จะมีจะมีชื่อแต่ละแต่ละคนนะครับ
นะครับ ครับผม
จะมีชื่อของทางนักแข่งแต่ละคนแต่ละ
นะครับ นี่
pit
มีนี่นี่ข้างหลังนี่มีน้องแต้วนี่มาด้วยนะเนี่ยดูแบบ
นี่ อ่าน้องแต้วครับ
อ่า
น้องแต้วมาจากไหนครับ
หนูมาจากเฮงสกรูค่ะ
อ่า
มาเดินชมบรรยากาศงานด้วย
อ๋อ
อ่าเปิดหน้าให้น้องเขาหน่อยว่าเป็นยังไงแล้ว
อ๋อครับผม
น่ากลัวหน่อยเพราะว่าเดินมาไกลมาก
ปึ๊บ
โอ้
อื
ยนี่
ม
สวยอย่างกับนางฟ้า
อ่
แม่พี่จะกิน
นะครับมา
า
อะไรคะจริง ๆ แล้วหนูอะส่วนใหญ่ถ้ามา MOTO GP จะอยู่โซนด้านนอก accessory ด้านในจะไม่ค่อยได้มานอกจากพี่ที่บูธเขาจะชวนมานั่งดูข้างใน
อืม ครับ อ๋อ
ใช่ค่ะก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าปกติเขาจะมีเวลา
นะครับ ไม่แต่พูดถึงพูดถึง pit walk ของ MOTO GP เนี่ยเคยเข้ามาไหม
อืมหมายถึง MOTO GP เหรอคะ ไม่เคยเข้ามาเลยค่ะ
นี่คือครั้งแรก
ครั้งแรก
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็โอ้ดีเลยค่ะ เพราะว่าปกติก็จะไม่มีใครสามารถเดินเข้ามาได้เพราะเขาเปิดเป็นรอบใช่ไหมคะ
อ๋อใช่นะครับโอเคขอบคุณมากครับน้องแต้วครับ คือบรรยากาศโดยรวมนะครับก็ต้องบอกว่าในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าห่างหายไปจากประเทศไทยถึงสองปีนะครับเราก็จัดไปสองปีแล้วก็ห่างหายไปสองปีในช่วงที่เป็นโควิดนะครับแล้วก็ตอนนี้เรากลับมาซึ่งต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคึกคักเลยทีเดียวแล้วก็นี่เป็นบรรยากาศที่ทางบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพราะว่ารายการแข่งขันนี้นะครับผู้สนับสนุนหลักก็จะเป็น โอ อาร์ นะครับก็เลยทำให้เนี่ยครับจะมีชุด ที่เป็นชุดเนี่ยนะครับ กินรีนะครับ ที่เป็นคอนเซปต์ของงานเพื่อที่จะให้ มีความเป็นไทยก็คือเป็นชุดแบบชุดไทยประยุกต์นั่นแหละนะครับนะครับนี่คือบรรยากาศภายในงานนะครับ
อยู่
ในฐานะที่
ครับ
น้องกวางเนี่ยขับพวกบิ๊กไบค์บ่อยๆเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โห ผมว่าครับคนที่หลายๆคนนะครับอยากมาอยากมาเดินสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับมันจะเพราะเอาเพราะจริงๆไม่ว่า ใครเข้ามาก็ได้นะครับเพราะว่าอยากให้มาสัมผัสอยากอยากให้มาดู
นี่แบบพอพอมอไซค์ผ่านที
นี่คือ ต้องหยุด
บิ๊กไบค์ผ่านทีนี่คือไม่ได้ยินเสียงเลยนะไม่ได้ยินเสียงน้องกวางเลยนะครับ
ใช่ ใช่เงียบเลยครับเราต้องหยุดก่อนหยุดให้รถผ่านไปก่อนนะครับ
ครับผม
อ่า
แล้วก็
นี่เราก็มาถึงนี่มาอีกหนึ่งหนึ่งหน้าพิทคอปของอีกหนึ่งทีมแล้วนะครับ
ทำไมเวลาขับรถเนี่ยมันต้องหมอบด้วยครับน้องกวางครับ
อ๋อถ้ายืนแล้วมันจะถ้ายืนแล้วเดี๋ยวจะล้มครับ
<laughs> น้องกุ๊กกิ๊กนี่เขาเป็นอดีตนางงามด้วยนะพี่กวางเออเขาไม่ได้แบบธรรมดาไก่กานะ
อ๋อเหรอ โอ้
นี่เขามีตำแหน่งนะ
มี
เออ อ้าวขอขอด้วยอ่า
นี่ก็เป็น
บรรดาชุดแข่งอยู่นี่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นชุด กันไฟนะครับเป็นชุดที่ safety มากๆเลยนะครับที่เราเห็นอยู่นี่ก็จะแบบ นะครับเดินชมเบื้องหลัง
อันนี้คือเบื้องหลังของกินรีครับความสวยงาม
เข้ามาใกล้ๆนี้มานี่นี่ นะ
เนี่ย
พอพอเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวเราเห็นไม่เต็มอ่า
อ่านี่เบื้องหลังเบื้องหลังจริงๆนะครับไปดูเดี๋ยวเบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลังของนางความสวยงามของนางกินรี
ครับ ครับผม
อ่า
นะครับ
โอ้โหหนึ่งสองสี่หกแปดสิบสองโอ้สิบห้าหกสิบห้าสิบหกคน
ครับผม Red Bull เค ที เอ็ม นะครับ เค ที เอ็ม นี่ก็จะเป็นนะครับบูธ ท็อปสุดท้ายนะครับสำหรับ เค ที เอ็น แล้วก็ต้องบอกว่าเนี่ยครับ เราเดินมาจนถึง
สวัสดีครับนี่ทีมอะไรเอ่ยแนะนำหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ทีมอะไรเอ่ย
ยามาฮ่าค่ะ
ยามาฮ่าโรงงานปะคะหรือไงหรือว่าใครอ่ะ
อ่าเป็น master team
อ๋อ
master แชมป์
โอเคชื่ออะไรกันแนะนำกันบ้างครับพี่
ชื่อแตง
ถือไม้เลย
สวัสดีค่ะ ชื่อแตงโมนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อซาร่านะคะ
สนุกสนานค่ะ ตอนนี้เราก็ยังมาอยู่ในบรรยากาศของ MOTO GP นะคะ สองพันยี่สิบสอง โอ้โห มันมากค่ะวันนี้ อีกสักครู่ก็จะได้เชียร์น้องก้อง
ครับ
เอ่อ จาก Honda นะคะ เบอร์ สามสิบห้า ค่ะ อย่าลืมเชียร์กันนะคะ
โอเคนี่ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ
ปล่อยปล่อยไปปล่อยๆกล้องเราชอบสนามเปียกๆเบาๆ
อืม
เหรอ <laughs> ใช่หรือเปล่า
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ดีค่ะ
อืม
ชุ่มฉ่ำดี
ไม่ดีดีคันนี้คืออะไรครับ
ก็ดีไง
ชอบชอบชอบบรรยากาศแบบนี้
ชอบค่ะ บรรยากาศเป็นใจ
ถ้าเกิดแดดร้อนไม่ชอบ นี่เราต้องทำให้ตัวเท่ากันนี่
นี่บูลลี่ความสูงอยู่เหรอ
<laughs> อ่ะรถแข่งมาแล้วครับ มาแล้วนะครับตอนนี้นี่รถทุกคันปุ๊บ อ่ะโอ้โห อันนี้นะครับ warm รอบแรกผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เข้าสู่จุดสตาร์ทนะครับก็จะเป็นการ warm track นะครับ warm หน้ายางรอบแรกนะครับ เอาละครับแล้วก็เดี๋ยว รถที่นำนะครับก็จะออกไปแล้วก็ safety จะตามท้ายนะครับ หลังจากที่เราเดินชมบูธของ pavilion ที่เป็น pavilion ของ Honda มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ค่อนข้างสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับก็ผมเดินชมกับน้องกวางเขาแล้วก็ได้ความรู้ต่างๆมากมายนะครับแล้วก็มีอะไรที่แบบเยอะแยะเลยสำหรับในงานนี้นะครับนอกเหนือจากการแข่งขันบางคนคิดว่ามางาน MotoGP เนี่ยมาดูแค่การแข่งขันแต่จริงๆแล้วบรรยากาศรอบข้างเนี่ยนะครับมีความสนุกสนานแล้วก็มีเรื่องรายละเอียดต่างๆนานาเยอะแยะและโดยเฉพาะยิ่งๆคนไทยเราเนี่ยนะครับชอบในเรื่องของการช้อปปิ้งอยู่แล้วนะครับฉะนั้นมีของให้เลือกสรรมากมายแล้วก็มีพริตตี้ให้ดูเยอะแยะเลยนะครับก็โอกาสหน้าเราคงจะได้มาเจอกันอีกนะครับสำหรับงาน MotoGP ครั้งหน้านะครับในปีหน้าก็วันนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับ
กดสับตะไคร้ด้วยนะครับ ปักตะไคร้ด้วยนะครับ
แบตจะ ใช้ด้วยนะเพราะเพราะว่าชาร์จมาให้
วันนี้เนี่ย โอเค ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณที่ท่านได้เอ่อชาร์จแบตให้กับผมนะครับ
ครับผม
วันนี้มาดูงานมันเป็นไงบ้าง
ก็ดีดิถ้าไม่ดีจะมาเหรอ